สวัสดีครับ เหลืออีกประมาณ ไม่ถึง 10 เซนแล้วครับ จะเข้าบ้านแล้วครับ นะครับ น้ำมาเรื่อยๆครับ น้ำหนักเลยครับ นะครับ หนักเลย หนักมาก หน้าบ้านอยู่ที่ ครึ่งแข้ง นะครับ ครึ่งแข้งแล้ว นะครับ โอ้โห โอ้ย เกือบหัวเข่าแล้วครับ ตอนนี้เกือบหัวเข่าแล้วครับ เอาท่วมหมดแล้วครับ เป็นทุ่ง นำ้ท่วมแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับ ตอนนี้ ที่ถนนอยู่ที่ครึ่งแข้งเกือบหัวเข่าแล้วครับ รถก็สัญจรก็ไม่ได้ ตอนนี้บ้านผม เกือบแล้วครับ เกือบเข้าบ้านแล้วครับ นะครับ สุดยอดจริงๆ ไม่เหลืออะไรเลย ท่วมทั้งถนนหนทาง นะครับ โอเคครับ